ร่างกายผมยังฟิตเปรี้ยผมยังไหวอยู่สบายไม่ได้เล่นมาสองปีเรี่ยวแรงเหลือเฟือนะครับโอ้โหเอเดนอาซาครับบอกว่าตัวเองพักมาสองปีเต็มๆเรี่ยวแรงเนี่ยเหลือเฟือค้าแข้งต่อได้สบายยังไม่แขวนสตั๊ดนะจ๊ะโอ้โห ทางด้านของเอเดนอาซาอดีตซูเปอร์สตาร์ของเชลซียืนยันว่าจะค้าแข้งต่อไปครับหลังล่าสุดแยกทางกับเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นฟรีเอเย่นต์อยู่ณเวลานี้ อาซาย้ายจากเชลซีมาอยู่กับเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่ชีวิตในสเปนกลับล้มเหลวไม่เป็นท่าครับโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานบ่อยมากๆมีปัญหาเรื่องความฟิตจนฟอร์มตกกลายเป็นส่วนเกินของเรอัลมาดริดในช่วงสองปีหลังสุด ล่าสุดอาซาครับให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง อาร์ ที บี เอฟ ครับวันนี้แหละยืนยันว่ามีความตั้งใจจะค้าแข้งต่อไปครับมาฟังสิ่งที่อาซาได้พูดหน่อยเขาบอกว่า เออผมเนี่ยได้พักช่วงสองปีหลังตอนนี้ผมมีเรี่ยวแรงเหลือเฟือที่จะค้าแข้งต่อไปผมยังไม่แขวนสตั๊ดนะจะบอกให้ก่อนนะครับโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่อาซาได้พูดไว้นะครับ เราต้องบอกว่าดาวเตะวัยสามสิบสองปีอย่างอาซาลงเล่นไปเพียงเจ็ดสิบหกนัดและยิงไปแค่เจ็ดประตูเท่านั้นตลอดสี่ฤดูกาลในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลกับเรอัลมาดริดนะครับโอ้โหยังไม่แขวนสตั๊ดจะเล่นต่อไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะไปเล่นกับทีมอะไรต่อโอ้โหทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของเอเดนอาซาก็คอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม